ฟุตบอลครับเอาเตะเร็วลักกี้เตะ เอาเตะเร็ว เตะโอ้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 เตะโอ้แตกแล้วแตกเลยโอ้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 ย แตกเลยแตกเลยโอ้ยเหยียบแตกโอ้ยโอ้ยแตกแล้ว เล่นเลยแตกเลยนะครับโอ้ยโอ้ยอะไรอะไร ครับพบกันแล้วครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่ครับ วันนี้ตอนเที่ยงนะครับอากาศร้อนนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็จะพาลักกี้ออกไปเดินเล่นนะครับวันนี้มีของเล่นใหม่ๆของน้องลักกี้ด้วยนะครับวันนี้นะครับมีฟุตบอลด้วยนะครับมีฟุตบอลด้วยนะครับ เดี๋ยวพ่อควานจะพาพาน้องลักกี้ไปเตะฟุตบอลนะครับของ แม่ เอฟ ซี ท่านใจดีนะครับได้มอบฟุตบอลมาให้แล้วนะครับของพี่วีนัทนะครับท่านได้มอบฟุตบอลมาให้น้องลักกี้ได้เล่นด้วยนะครับวันนี้นะครับ น้องจะเล่นเป็นหรือเปล่านะครับฟุตบอลนะครับจะเล่นเป็นหรือเปล่านะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาน้องไปเตะฟุตบอลนะครับ วันนี้นะครับเป็นของเล่นใหม่ๆของน้องลักกี้นะครับเป็นของเล่นใหม่ๆเนาะของน้องลักกี้นะครับวันนี้จะชอบหรือไม่ชอบหรือว่าจะเตะทิ้งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับหรือว่าจะเหยียบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะว่า ห่างหายมานานนะครับห่างหายมานานนะครับหลังจากที่ไม่เคย เล่นเลยนะครับฟุตบอลยังไม่เคยเล่นนะครับตั้งแต่สิบปีที่แล้วก็เคยเล่นอยู่นะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้น้องจะจำได้หรือเปล่านะครับวันนี้มีของเล่นดีๆนะครับของพี่วินัทท่านได้มอบมาให้นะครับขอบคุณพี่วินัทมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มอบมาให้น้องลักกี้นะครับและของกินของใช้ของพ่อควานด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับมีทั้งยามีทั้งของกินนะครับมีหลายอย่างเลยนะครับพี่วินัทมอบให้พ่อควานพ่อควานก็ดีใจมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับและได้มอบให้น้องลักกี้ด้วยเนาะวันนี้นะครับน้องลักกี้จะได้เล่นของใหม่ๆแล้วนะครับวันนี้นะครับไม่เล่นยางรถหรือว่าจะชอบเล่นยางรถเหมือนเดิมนะครับแล้วมีฟุตบอลให้น้องเล่นด้วยเนาะเดี๋ยวต้องรอไปดูก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูฟุตบอลของน้องลักกี้นะครับเป็นยังไงนะครับนี่ครับน้องลักกี้นะครับตั้งไว้แล้วนะครับฟุตบอลน้องลักกี้นะครับพ่อควานได้ตั้งไว้แล้วนะครับนี่ครับ อ่าตัวกลมๆนี้แหละครับนี่แหละครับตัวกลมๆครับเดี๋ยวมาดูสิครับว่าลักกี้จะเตะหรือว่าจะเหยียบนะครับ <laughs> ไม่รู้จะเล่นแบบไหนนะครับเดี๋ยวคอยดูน้องลักกี้นะครับวันนี้นะครับน้องจะทำยังไงนะครับน้องจะเตะหรือว่าจะเหยียบนะครับเดี๋ยวต้องดูก่อนเนาะเดี๋ยวรอดูนะครับเพราะว่าห่างหายมานานนะครับไม่เคยเล่นเลยนะครับตั้งแต่สิบปีที่แล้วก็เคยเล่นอยู่นะครับแต่ไม่รู้จะจำได้หรือเปล่าหรือจำได้แต่ยางรถนะครับแต่ว่ายางรถนี่เป็นชีวิตจิตใจเลยนะครับตั้งแต่เล็กๆแล้วเนาะยางรถนะครับ <coughs> ฟุตบอลก็เล่นทีหลังเนาะ น้องจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวคอยดูก่อนเนาะครับวันนี้นะครับได้พามาเล่นฟุตบอลด้วยเนาะวันนี้นะครับจะเตะไปถึงไหนนะครับจะมีคนรับให้หรือเปล่านะครับมีเชือกหนึ่งนะครับนู้น <coughs> อยู่ทางนู้นนะครับเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะพาลักกี้มานะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็พาลักกี้ออกมาเดินเล่นนะครับแต่ว่ามีฟุตบอลด้วยนะครับมีฟุตบอลนะครับนี่ก็เป็นฟุตบอลของลักกี้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพ่อควานจะโยนให้นะครับเดี๋ยวพ่อควานก็จะโยนให้ลักกี้ดูนะครับว่าลักกี้จะชอบยางรถหรือว่าชอบฟุตบอลนะครับเอาเตะเลยลักกี้เตะ เอาเตะเร็ว เตะโอ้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 เตะ โอ้ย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 แตกเลยแตกเลยโอ้ยเหยียบแตกโอ้ยโอ้ยแตกแล้ว เล่นเลยแตกเลยนะครับโอ้ยโอ้ยอะไรอะไรเล่นเล่นเชียร์ใหญ่ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น แตกแล้วครับตอนนี้ครับฟุตบอลแตกเลยนะครับฟุตบอลแตกเลยเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยดูดูเตะโอ้เตะเตะยังไงแตกแล้วลักกี้เตะยังไงครับฟุตบอลสงสัยบางไปนะครับแตกเลยครับตอนนี้นะครับแตกแล้วเตะแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วหนีแล้วนะครับตั้งหนีแล้วนะครับไปไหนต่อนะครับลักกี้นะครับเดินไปไหนนะครับวิ่งไปแล้วครับนู่นครับ <coughs> ไม่รอพ่อควานแล้วนะครับตอนนี้นะครับ โอ้ยเล่นฟุตบอลไม่ได้เลยแตกแล้วตอนนี้หนีไปไหนแล้วครับนู่นครับวิ่งไปแล้วนะครับไม่ชอบฟุตบอลครับไม่ชอบแล้วครับฟุตบอลนะครับว่าจะเตะฟุตบอลนะครับโยนให้เมื่อกี้แตกเลยนะครับวิ่งไปแล้วนะครับวิ่งไปแล้วนะครับตอนนี้ลักกี้นะครับโอ้ยไปไหนแล้วครับนู่นโอ้โห ไม่เอาฟุตบอลไม่เอาฟุตบอลเหรอเอาอะไรครับ อาชอบอยู่เนี่ยจะเล่นจะเตะจะเล่นอยู่นะครับแต่ว่าแตกไปก่อนนะครับแตกไปก่อนนะครับตอนนี้ก็ไปถูต้นไม้ก่อนนะครับ น้องลักกี้นะครับ <coughs> ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วครับ อาชอบอย่างรถนะครับชอบอย่างรถน้องชอบอย่างรถนะครับ อ่าฟุตบอลก็ชอบเหมือนกันนะครับแต่ว่า เล่น เขี่ยแป๊บเดียวแตกเลยนะครับ จะเล่นสักหน่อยไม่ได้เลยเนาะลักกี้นะครับ ต้องเอาหนาๆดีกว่าเนาะ ตอนนี้ก็เดินไปแล้วนะครับเดินไปเล่นแล้วนะครับโทนี้นะครับลักกี้นะครับ จะเดินไปถึงไหนนะครับต้องตามกลับมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เมื่อกี้เล่นยางรถ เล่นฟุตบอลอยู่นะครับเมื่อกี้ครับ ฟุตบอลแตกตอนนี้ก็เล่นยางรถไปก่อนนะลักกี้นะครับฟุตบอลก็แตกไปแล้วนะครับ ไหนไปดูฟุตบอลครับแตกยังไงเนาะไปดูก่อนเร็ว อายแตกเลยอู้ยเสียดายมากๆเลยเนาะ ลักกี้ของหนูแตกแล้ว วิ่งมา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  จะเล่นอีกแล้วเลยแล้วเลยแล้วโอ้ไปไหนอีก นี่ไงฟุตบอลนี่ นะมามาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มามามา นู่น เอาเร็ว เอาเร็วนี่นี่เร็ว นี่นี่กี้ กี้กี้กี้ นี่นี่กี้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  กี้เร็ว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 มานี่เร็ว อ้าวไปกินต้นไม้แล้วนะครับตอนนี้นะครับไม่สนใจแล้วนะครับ ฟุตบอลแตกแล้วนะครับไม่สนใจฟุตบอลนะครับสนใจแต่ยางรถเลยเนาะลักกี้นะครับ ไม่ชอบฟุตบอลหรือเปล่า ชอบเล่นอยู่นะครับชอบเล่นอยู่นะครับแต่จำไม่ได้หรือเปล่าเนาะฟุตบอลตั้งแต่ นานแล้วนะครับแต่ยางรถนี้ก็เป็นของเล่นตั้งแต่เล็กๆนะครับ ตอนนี้ก็กินยาไปก่อนนะครับมียางรถไปด้วยเนาะ ฟุตบอลแตกแล้วลักกี้ โอ้ยเสียดายฟุตบอลดิ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้น้องลักกี้นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องลักกี้นะครับขอบคุณมากครับ